โลมาเนี่ยครับก็เป็น สัตว์ประเภทหนึ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นดัชนี ชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ ของทรัพยากรทางทะเลครับ นี่แหละถ้าที่ไหนมีแหล่ง อาหารอุดมสมบูรณ์ ก็คือไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่าเป็น ปลานะครับก็คืออาหารของเขาครับ นี่แหละแสดงว่าแถวบริเวณนี้อุดมสมบูรณ์เขาถึงมาบริเวณนี้มาหาอาหาร ถ้าเกิดว่า เราอนุรักษ์ในเรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาติต่างๆแน่นอนครับเราก็จะได้มีโอกาส เห็นโลมา แล้วก็สัตว์หายากอื่นๆก็จะตามเข้ามาอีก นี่มันคือ ธรรมดาธรรมชาติของสัตว์ทั่วๆไปเลยครับถ้าไม่มีแหล่งอาหารเขาก็ไม่อยู่หรอกหรือว่าถ้าน้ำเน่าเสียเขาก็ไปก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจกัน ว่าเราอยากจะให้เขาอยู่หรืออยากจะให้เขาไป นี่ครับก็ พี่ทำ อวนอย่างนี้นี่ได้เป็นสไตล์ไหนบ้างฮะพี่
นี่ดักกุ้งนี่
กุ้งเหรอฮะ
นั่นแหละ
ว้าว
กุ้งเจ็บไว้ได้แบบนั้นเลย
นี่มี กุ้งแชบ๊วย
แต่ว่า
นี่ครับ
ไม่ค่อยมี
ไปรีบ
นี่พี่ทำครับพี่ทำก็พอเวลาเรา ดึงอวนขึ้นมาเนี่ยครับพวกปลาเล็กปลาน้อยเราก็โยน
อยู่
เราไม่เอาอะครับ
ไม่เอา
เป็นอาหารโลมาแทนเลย
ครับ
<laughs> นี่พี่ทำก็จะเห็นโลมาทุกวันทุกวันอย่างนี้ครับ
บางทีก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นแล้วแต่ลมเลย
ครับ
ถ้าลมดีก็มันมาแต่ว่าถ้าว่านั่นก็มันเดี๋ยวอยู่ตาม
โอ้เยอะเลยเนี่ย
ไปลงแล้วเลย
โอ้โห เนี่ยตอนนี้ครับโลมาอยู่รอบตัวเราเลยนะ
อยู่ตาม
เนี่ยฮะ
เส้นขอบฟ้า ท้องทะเลสีคราม บ้านฉัน งดงามเหลือเกิน รักเธอตั้งแต่แรกพบ รักเธอตั้งแต่แรกเห็น
นี่
เธอคือ
ขึ้นมาแล้ว
ที่ทำให้ฉัน เป็น คนอย่างนี้ โอ้ ม่านหมอกขาว
อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตที่พอเวลาชาวประมงเขาหาปลานะครับแล้วก็จะคัดเอาแต่กุ้งเอาแต่ตัวใหญ่ๆที่อยากจะได้ ซึ่งเอาไปขายได้ครับส่วนพวกปลาเล็กๆปลาน้อยก็ โยนทิ้งลงทะเลก็จะกลายเป็นอาหารของโลมาต่อไป ที่พี่มนตรีครับที่วนๆอยู่รอบๆตัวเราที่โลมาเนี่ยประมาณสักกี่ตัวได้ครับตอนนี้ฮะ
เท่าที่สังเกตดูนะครับก็ประมาณ20ตัวนะฮะ
20 ตัวนะ
20ตัว
ถือว่าเป็นฝูงใหญ่ไหมครับ
ถือว่าเป็นฝูงใหญ่เพราะโดยปกติที่เราเจอจะ5ตัว10ตัว
ครับ
แต่นี่ที่เรามองนี่รอบตัวเรานี่ประมาณ20ตัว
ผมเห็นบางตัวก็จะสีเทาบางตัวก็จะสีชมพูอย่างนี้หมายถึงอะไรครับ
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพันธุกรรมหรือว่าความผิดปกติ นะครับเพราะโดยชนิดพันธุ์แล้วก็คือเป็นโลมาปากขวด
ครับ
นะครับและชาวบ้านที่ขนอมเนี่ยก็ เรียกกันว่าโลมาสีชมพูเพราะสังเกตว่าเขาจะมีลำตัวสีชมพู
ครับ
บางตัวเราจะเห็นว่าเผือกนะครับ
อ๋อนั่น
อันนี้คงต้องเป็นในข้อสรุปต้องไปสอบถามนักวิชาการ
ครับ
ด้าน สัตว์ทะเลหายากโดยตรงเขาจะบอกเราได้ดีกว่าว่า
อืม
เป็นเพราะอะไรเพราะบางครั้งเราก็เคยเห็นตัวเล็กๆซึ่งมันก็เหมือนกับมีลูกออกมาได้
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ก็จะเป็นสีชมพูด้วย
ก็เป็นสีชมพูด้วยก็เคยเห็น
อ๋อ เนี่ยครับรอบๆตัวผมเนี่ยฮะ ก็ยังคงเห็นโลมาที่ว่ายวนเวียนอยู่รอบๆตัวตลอดเลยอันนี้ก็คือ เรื่องของ ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่คนแถวๆนี้ครับก็ยังคงอนุรักษ์แล้วก็ มีวิถีชีวิต ทำประมงแต่ว่าก็ไม่ใช่เป็น อุตสาหกรรมหนักนะครับเพราะว่า ในระยะอย่างที่พี่มนตรีบอกนะครับระยะ3 กิโล ก็จะเป็นโซนที่ แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำทะเลแล้วก็แหล่งหากินของเขานะครับที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงที่น้ำตกตุงชิงนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่มนตรีนะครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่มาจากศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 4 จังหวัดสงขลาครับ ในบรรยากาศแบบนี้นะครับในช่วง เช้าๆแดดลงแรงๆในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับในการพักผ่อนของ Navigator กับ โลมา สัตว์ทะเลที่น่ารักของเราที่หายากแล้วครับ เดินตามรอยทางของเรา เดินตามรอยทางของ Navigator แล้วพบกันใหม่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ เจอกันแน่นอนกับการผจญภัยของเรา สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ